มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับ วันนี้ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ บ้านดอนสะคำตำบลลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่แปลงนี้สวยงามด้วยประการทั้งปวงครับผมรูปแปลนสี่เหลี่ยมสวยงาม ติดถนนสาธารณประโยชน์ครับสองด้านเลยทีเดียวครับที่ดินเป็นที่ดินใกล้ชุมชนมีน้ำไฟฟ้าเข้าถึงทั่วทุกพื้นที่นั่นเองครับสวยงามครับดูทางกายภาพโดยทั่วไปที่ดินแปลงนี้เหมาะสมกับท่านใดที่กำลังซื้อสินทรัพย์ไว้ให้แก่ครอบครัวครับอยู่ใกล้ชุมชนท้องถิ่นเห็นไหมครับไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปในชุมชนครับว่าที่แปลงนี้ใกล้พื้นที่ขนาดไหนนะครับผมนี่คือในหมู่บ้านชุมชนของบ้านดอนสะคำนั่นเองครับเป็นถนนคอนกรีตเราห่างจากถนนคอนกรีตนิดเดียวเองครับที่เราสวยงามมากครับผมเข้ามาในพื้นที่ ถ้าตรงไปก็จะเลี้ยวซ้ายครับพอพอเลี้ยวซ้ายเสร็จเนี่ยครับผมสามารถตรงไปยังโรงพยาบาล ศรีเมืองใหม่ได้เลยครับห่างจากโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่เพียงแค่ หกกิโลเมตรเท่านั้นครับผมที่ดินแปลงนี้เหมาะสมครับผมใกล้กับอำเภอศรีเมืองใหม่ที่ทำการอำเภอศรีเมืองใหม่โรงพยาบาลอำเภอศรีเมืองใหม่เนี่ยครับผมมาถึงตรงนี้จะเห็นสี่แยกที่ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านดอนสะคำ ตำบลลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทางออกไปบ้านป่ากุงใหญ่ ท่านใดสนใจอสังหาริมทรัพย์ที่ดินแปลงนี้เราได้ทำการลางวัดสอบเขตชัดเจนครับ ในที่ดินทั้งสามแปลง เราจะทำการชี้หมุด เส้นทางการเดินทางมายังอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ ให้ท่านได้ชมครับ สามารถเลือกวันเวลานัดชมพื้นที่จริงได้ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ